โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกสลี่คุงอีกแล้วนะ วันนี้ก็อยู่กับผมกันในเกสลี่คุงกันอีกแล้วนะวันนี้ก็อยู่กับผมกันในคลิปที่มีชื่อว่า อัปเดตแล้วกันรีวิวอัปเดตนะเพื่อมึงแต่ก่อนหน้านี้นะ ไอ พี่ขยันอัปเดตจังพี่ไม่ขยันแก้บั๊กเลยโอ้ยกูอยากจะบ้าตายกูเกลียดคำนี้พี่ขยันอัปเดตจังทำไมบั๊กไม่เห็นแก้เลยพี่ คือเข้าใจไหมผมพยายามแก้แล้วเว้ยอ้าวเหี้ย ผมพยายามแก้แล้วเว้ยแต่คือมัน ผมก็ไม่ได้ แบบ เขียนสคริปต์แบบ advance ขนาดนั้นนะเว้ยแล้วคือมันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์มันด้วยเว้ยถ้าท่านผู้ชมเผลอไปทำอะไรแปลกๆมันอาจจะไม่ save เลยก็ได้ ท่านผู้ชมต้องเล่นตามปกติเว้ยแนะนำอย่าใช้โปรถ้าใช้โปรอาจจะเกิดปัญหาภายหลังได้นะ ถ้าใช้โปรเวลตันแล้วพอกลับมาเวลหายนี่อย่ามาฟ้องร้องผมนะ ถือว่าคุณใช้โปรเองนะผมไม่ช่วยนะ อ้าวเหี้ย เดี๋ยวนะค้างเลยโอเคไม่ค้าง วันนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตของวันนี้กันแต่ก่อนอื่นโค้ดหน้าเกมนะสำหรับใครที่ใส่ไม่ได้ก็ นั่นแหละครับแสดงว่าท่านผู้ชมเคยใส่ไปแล้ว โค้ดก่อนหน้านี้คือมันหมดอายุแล้วโค้ดไหนที่ไม่ ได้อยู่ตรงคำอธิบายหน้าเกมคือใส่ไม่ได้แล้ว ใช่นั่นแหละ ไอเทมก็ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ อันนี้ผมได้ปรับ ผมได้ nerf skill ของ กินคุยกับไอสานะก็ไม่ได้ nerf damage นะ nerf ไอ้นี่เฉยๆไม่ใช่ระยะด้วย nerf แค่แบบ การมีอยู่ของ hitbox อะผมทำให้มันอยู่สั้นแบบนิดนึงนิดนึงเมื่อก่อนอันนี้มันยาวเกินไงมันเลยทำ damage รัวๆ แล้วส่วนที่ลงดันถามว่า เอาไปซ่อนไว้ไหนผมไม่บอกหรอกแต่รู้แค่ว่าถ้าท่านผู้ชมเจอ มันก็ลงดันไม่ได้อยู่ดีเพราะผมเอาระบบลงดันออก เพราะว่าที่ผมเอาออกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คือมันแก้เยอะกว่าตรงเซิร์ฟปกติมันต้องไปแก้นู่น แก้สคริปต์ stat แก้โอ้โหแก้อาวุธ แก้อาวุธโอ้โหแล้วอาวุธคือ เยอะชิบเป่งเลย ต้องไปแก้หน้าเมนูอะไรตรงนี้โอ้แก้เยอะแยะผมเลยแบบอ่ะ ไม่ทำแม่งเลยรอสักพักก่อน รอสักพักหนึ่งก่อนดีกว่ารอแบบกูพร้อมหรือกูว่างเมื่อไหร่กูทำแน่นอนเว้ยแต่นี้ขอทำแบบที่อยากทำก่อน ส่วนใครที่ไม่ค่อยชอบระบบ stat นี้ก็ทำใจเถอะครับเพราะว่า ถ้าผมกลับมาเนี่ยปัญหาเดิมมันต้องมาแน่นอนเว้ยคือเรื่อง stat หายนี่แหละ มันต้องกลับมาแน่นอนปัญหานี้ ผมเลยไม่เอาเข้ามาดีกว่านะ แล้วก็ผมได้เพิ่มระบบข้อความบอทขึ้นมานะนี่มันก็จะมีภาษาไทยระบบก็ ถ้าแถบสีเหลืองติดลบก็ให้ทำการออกเกมแล้วเข้าใหม่อะไรประมาณนี้ ปัญหาผมรู้สึกว่าตั้งแต่ที่ผมเพิ่มข้อความนี้มา ปัญหาว่าติดลบ แม่งปัญหาว่าติดลบใน Discord แม่งหายไปเยอะเลยเว้ย ไอ้เหี้ยมันอย่างน้อยมันยังมีอยู่นิดนึงอ่ะแต่มันหายไปเยอะเลยเว้ย อ่ะ อัปเดตนี้แบบถ้าเรายิ่งเวลเยอะๆเนี่ยมันเราจะได้เปรียบคนอื่นเว้ย เกมนะพูดง่ายๆนะตอนนี้ผมก็เวล900แล้วเลือดก็มี13,000กว่าเด็ดนะ ก่อนเข้ามาในเซิร์ฟผมยังไม่ได้เสกบอสนะผมขอไปดูแป๊บนึงว่าบอสมันเกิดหรือเปล่าถ้าบอสเกิดกูว่าเกมมีปัญหาแล้วแหละไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะวิ่งไปดูคาเนกิก่อน ใช้ skill ช่วย วิวไอ้เหี้ยนี่ช่วยเลยไหมเนี่ย พุ่งไปปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บพุ่งไปพุ่งไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บพุ่งไปพุ่งไป พุ่งเหลาพุ่งเหลา หมุนภาพต่ำใช้ได้ไหมเนี่ยโอ้ใช้ได้สวย มันมีตัวเหี้ยอะไรเกิดตรงนั้นปะวะ โอเคไม่มีนะท่านผู้ชม แสดงว่าที่มันเกิดแสดงว่ามันต้องมีคนบั๊กเสกมาแน่เลยเว้ย เอาโอเค ส่วนที่ restart ตรงนี้ ผมบอกก่อนมันยังใช้ไม่ได้นะเพราะว่าผมเปลี่ยนระบบใหม่แล้วไงมันเลยใช้ไม่ได้ เลยถ้ากดไปเนี่ยก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็กดได้แค่ตัวนี้นะตัวที่ reset เงินเรานั่นเองอันนี้วันนี้มัน จะ reset ได้แค่พวกที่เงินติดลบเท่านั้นนะท่านผู้ชมพวกที่เงินไม่ติดลบนี่คือ reset ไม่ได้นะ ส่วนสาธารณะเนี่ยมันมีเว้ย แต่แค่มึงไม่พยายามหากันอะ พวกคุณไม่ยอมหา พวกคุณไม่ยอม <laughs> พวกคุณไม่ยอมพยายามหากันไอ้เหี้ยสุด จี้สุด พวกคุณไม่พยายามหากันเนี่ย ผมไม่บอกด้วยว่ามันอยู่ไหน แต่ผมจะโชว์ให้ดูว่ามันมีอยู่จริงเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมอยู่ในต้นไม้ต้นไหนต้นหนึ่งแล้วกัน เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยมันมีเนี่ย มันมีเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมจดหมายโดโดเนี่ย เขียนสิมันไม่มีอะไรหรอกเนี่ยเห็นไหม จดหมายเนี่ย เห็นไหมมันไม่มีอะไรหรอกเนี่ยอันนี้ก็ท่านผู้ชมดูไม่ออกหรอกว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย เพราะว่าผมอยู่ในต้นไม้ไงผมฉลาดมากพอไง เนี่ย มันก็อยู่ของมันดีๆเนี่ยทำไมหาไม่เจอกันไม่พยายามหากันนะเนี่ยมันก็มีอยู่เนี่ยจดหมายเนี่ย จดหมายมันก็มีอยู่ดีๆของมันไม่หากัน นะ อ๋อแล้วก็ผมได้ทำการอัปเดตคาคูเนะใหม่อันนี้ผมยังไม่ได้แจ้งใช่ไหมนี่ผมได้ทำการ เพิ่มคาคูเนะใหม่นั่นคือคาเนกินั่นเองนะเอ้ยไปไหนมานี่ มานี่เลย ผมได้เพิ่มคาเนกิเข้ามานั่นนี่เปิดใหม่ นี่ไงมีเคนนี่ไง ซื้อไปนี่ปุ๊บ กินเข้าไป ปุ๊บนี่เป็นหางคานิกินเองเราจะมารีวิว skill กันของใหม่นะเนี่ย skill อันนี้เป็นการปล่อย hitbox ระยะไกลไปนั่นนี่ไม่เชื่อว่าไกลแค่ไหนเดี๋ยวผมจะพามาดูที่หนึ่งอันนี้เป็นที่ทดสอบดีๆเลยว่า hitbox มันไกลแค่ไหน นั่นคือจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ dash ไปก่อน อยู่ตรงนี้เลย อันนี้อาจจะเป็นที่ฟาร์มดีๆสำหรับพวกมือใหม่นะตรงเนี้ยตรงที่ผมจะพาไปเนี่ย เพราะว่ามอนอ่ะมันเรียงกันเป็นตับเลยเว้ยเนี่ยดูดิ เนี่ยเรียงกันเป็นตับยันไปนู่นเลยอ่ะ นะแล้วถ้าใช้คาเนกิผมบอกเลยโคตรคุ้มอ่ะคาเนกิกับเจสันอ่ะเว้ยง่าย skill ไหนก็ได้ที่มันเป็น skill แนวเนี้ยแนวระยะไกลอย่างเงี้ย ผมบอกเลยฟาร์มมันแน่นอนเว้ย แต่คนที่ว่าสูงๆอาจจะได้น้อยหน่อยนะเพราะว่า นั่นแหละฟาร์มยากโข คูณ4เหมือนไม่มีอ่ะเหมือนไม่มีคูณ4ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย อ้าวเฮ้ยติดสิวะ เนี่ย skill มันก็ค่อนข้างไกลอยู่นะ ปุ๊บนี่จะเป็นการ กระโดดฟาร์มกระโดดไอ้นี่นั่นเอง เป็นการพุ่งปุ๊บพอถึงพื้นปุ๊บ รอสักแป๊บนึง hitbox ทำงานนี่ไงเป็นไงเห็นไหม ก็วันนี้ตอนตี ปกติ hitbox ค่อนข้างไกลนะเนี่ยดูดิ เนี่ย hitbox ค่อนข้างไกลเนี่ยดู นะ ผมจะไล่กดตีไปเรื่อยๆเว้ย นี่ hitbox ไกลมาก hitbox ค่อนข้างไกลอยู่นะ อันนี้ โอเค สำหรับวันอัปเดตสำหรับอัปเดตในวันนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วมั้งหรือว่าถ้ามีก็ ผมก็ขอโทษด้วยผมลืมนะผมรีบนะจังหวะนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองเพราะว่าม้าเร็วม้าที่ว่าเร็วกว่ายังต้องแพ้ลาเพราะว่าลากันไปก่อนนั่นเองสวัสดีครับ บ๊ายบาย